หาพืนก่อน มาเอาอีกรอบหนึ่ง อีกเที่ยวหนึ่ง มาเอาฟืน เมือรอบหนึ่งละ นี่รอบที่สอง กำลังจะเอากลับบ้านรอบที่สองละ บ่กล้าเอารถเข้า กล้าเอารถเข้า มารอบหน้าย่านเอารถเข้า มารอบแรกเอารถเข้า เก็บฟืนใส่รถแล้วก็เต็มแล้วก็กลับบ้าน